100 ชิ้นครับ
สวัสดีครับพี่น้องยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องช่างศิลป์ลำเพลิน Official นะครับมาพี่น้อง สวัสดีครับป้าหล่อสวัสดีครับ
มาครับช่วงที่เรารอนะครับการแสดงด้านหน้าเวทีครับ
ทีมงาน LD นะครับ LD Electron
สนุกร่วมลุ้นรางวัลร่วมทำบุญด้วยนะครับ
แอลไม่ดีแต่ช่างศิษย์นะครับ
ช่างศิษย์ตัวนี้ L เสียครับ
มันเล่าห้างแล้ว
ที่ขอซ้ายครับพี่น้อง
โอ้ย
ลองไล่สีสิ มีสีอะไรมั่ง
มีสีเขียวมีสีส้มมีสีแดง
นี่ครับทีมงาน Lighting พี่น้อง LED ได้ซับเรียบร้อยแล้วครับติดแน่บ่ติดแน่เอา
เนี่ยมาที่เนี่ย
<laughs> แมนต้นน่ะเนาะนี่แม่นี่อันดำๆนี่ก็บ่ติดแน่ครับพี่น้อง ทีมงานติดแน่บ่ติดแน่ครับ โอ้ อันนั้นไม่ใช่อันองค์ของปีว่าหันไม่ใช่
อ๋อปีว่างไหนก็ไว้บ้านมุดแล้วเนาะ
เจ้โอ้เปลี่ยนปีละองค์บ่
เออเปลี่ยนปีละองค์องค์นี่องค์35 บาทเนี่ย
พี่น้องพาพี่น้องไปเบิ่งบรรยากาศด้านหน้าครับ อันนี้ รอสายแลนนะครับ รอยกจอนะครับ
เอานี้แจ็คพอตจะแตกที่ใคร
นี่แม่น้อยครับแม่น้องอุ้งอิง
อยู่ที่บ้านไหนเนาะ
ครับ แจกลายเส้นครับพี่น้อง อันนี้น้องแจกลายเซ็นนะครับให้ทีมงาน FC
สวัสดีค่ะครูวานสวัสดีค่ะเท่าไหร่ดีคะ5 ใบคุณน้อง5 ใบค่ะ
ไลฟ์สดเหรอ
มาเลยครับหยิบ
ไลฟ์สดบ่
รางวัลใหญ่
ล้วงได้ทุกไหครับล้วงได้ทุกไหนะครับตามจำนวนบัตรนะครับ
อันนี้พูด
เป็นของเราแต่ล้วงเป็นของท่านนะคะ
โอ้
ผมไม่ได้ไลฟ์หาเขาเวที
ได้แล้ว
นะคะ บัตรหนึ่งบัตรล้วงได้หนึ่งหน่วยด้วยค่ะ
นี่ครับ
คุณครูวันขาตะกร้าอยู่ใส ค่ะต้องใส่ตะกร้านำเนาะเอาตะกร้าสิ
แล้วครับรางวัลพิเศษหมายเลข66ครับพัดลมคุณปริศนาโรงงาน
LED เบิ้งไก่ว่าไรครับ
สาขาสระแก้ว
มันจ้าซะเหลือเกินแม่นบ่
ครับ
ตัวใหญ่นะคะ
ท่านใดได้พัดลมนะครับเรียนเชิญรับมอบรางวัลนะครับที่ซุ้มถ่ายรูปใครได้พัดลมเอาแอนบอก
นั่นเห็นไหมนี่ กระพริบปิ๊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 บนี่ครับพี่น้อง เช็คความเรียบร้อยนะครับ
ใครได้พัดลมครับ
สุดยอดครับพี่น้อง
อ๋อ ไปรอรับมอบเลยครับเดี๋ยวค่อยมาเอารางวัล เดี๋ยวจัดเซตรอตรงนี้นะครับ
หมายเลขเท่าไหร่นะคะคุณอาคะ
66ครับ
ค่ะ นะคะเจ้าหน้าที่ธนาคารกรุงเทพสาขาสระแก้วนะคะ
ว่าตัดไปตรงพุ่น
รางวัลพิเศษเราไปมอบตรงนู้นเลยนะครับ
นะ สังกะสีไม่ตัดไปพุ่นไหม
ซื้อตั๋วเลยค่ะใบละ20 บาท5ใบ100นะคะ ซื้อตั๋วแล้วก็ไปร่วมไห ร่วมไหแล้วก็ไป ตรวจสอบรางวัลนะคะแล้วก็รับรางวัลจากเจ้าหน้าที่นะคะ ขอบคุณหลายๆนะคะที่มาอุดหนุนมาทำบุญทำเฮ็ดบุญน้ำกันนะคะ
สังกะสีอย่างแบบไหน ฮะ
ถ้าบ่ล่วงมื้อนี้เขาไม่ได้ล่วงกันง่ายเด้365 วันมื้อนี้เขาจะได้ล่วงกันอีกเทื่อหนึ่ง
อ
เท่าใดืก็เอื้อย100
ม
บาทพอได้รางวัลใหญ่เด้อค่ะ
บ่ต้องเข้ามาเด้อครับเจ้าหน้าที่เขา
ค่ะ
เจ้าหน้าที่ก็ย่างส้นกันไปส้นกันมาอยู่ทางในนี่
โอ้พี่น้องนี่นะครับของอันตราย
คุณเอกอยู่ข้างนอก
ระวัง
ครับ
อยู่ข้างในเด้อ
ข้างนอกเด้อครับ
เดี๋ยวคุณเอกเข้านกหวีดเด้อ
จุดนี้อันตรายนะพี่น้องทั้งสังกะสีทั้งฉากครับ
ใจเย็นนะคะได้ล้วงทุกคนได้รางวัลทุกคนนะคะ รางวัลของเราเยอะแยะค่ะเจ้าหน้าที่ของเราอาจจะน้อยนะคะขอให้ท่านใจเย็นนิด
ช่วงตอนคนเยอะๆนะครับ เนี้ยตามเลยเด้อครับพ่อให้ผู้ใดไปเอารางวัลให้
เดี๋ยว
เนี้ยตามเพื่อเอารางวัลเด้อ
ต้องใส่ตะกร้าค่ะ ต้องใส่ตะกร้าด้วยค่ะ
โอ้พี่น้อง
ต้องใส่ตะกร้าใส่ตะกร้าน้ำกันก็ได้ข้างไหนก็ได้นะคะ
ต้องมาหาผ่ามาคุ้มไว้ มันคมเลย
เชิญค่ะ
มีผ่าขาดผ่าเศษแล้วมาคุ้มไว้เนี่ย
หนึ่งใบ
มันคม
ใบละ 20 บาทนะคะ 100
ให้หลบไปคู่บางในบอกว่า ตรงเนี้ยเอา
เชิญนะคะ
เข้าหลบเข้าไปข้างในได้ไหม
5 ใบนะคะ100 บาท
เนี่ยตรงเนี้ย เพราะว่า มันหลบสามารถหลบได้บอกให้โทรบอกครู ถ่ายรูปบอกครูเลย
เงินครับได้อะไรแล้วครับ
เนี่ยตรงเนี้ยเนี่ยมันหลบเข้าไปข้างในได้ให้มันอยู่ตรงเนี้ยไม่ให้มันเลยออกมาเนี่ย
เด็กน้อยพอที่ตกใจเจ้า
เอาออกมาบอกแล้วมันใหญ่ออกมาบอก
เจ้าหน้าที่เราช้าๆครับไม่ต้องรีบครับไม่ต้องรีบ
ฮะ แมนมันเบี่ยงเข้าไปข้างในก็ได้
ได้ทุกคนนะคะ
เนี่ยมันอันตรายตั้งสังกะสีเนี่ย เนี่ยพี่น้อง พื้นที่จำกัดครับแคบครับซึ่ง โอ้นี่ครับ สังกะสี
เชิญค่ะล้วงไหนะคะเด้อล้วงไหรับรางวัลนะคะ
หาผามาคุ้ม ต้องให้ผู้มีอำนาจอะบอก บ่เนี่ย บอกครู่มาเอานี่ออกว่ากันลบเข้าไปหุ่นแมนครับลบผมเลย
หมอมันตะยาน
หนึ่งใบเหรอคะ
นี่แหละบ่เลย
เท่าไหร่คะ
อะไรครับ
บ่ต้องขึ้นนี่เลยเหรอครับ
บอกกลุ่มแดนเซอร์กลุ่มอันนั้นบอกครูก็ได้
บ่ต้องขึ้นนี่เลย
บ้าเดี๋ยวบ่ขึ้นมีแล่นฟังได้
ขึ้น
นี่ครับพี่น้อง
ก้มก็ได้อยู่
อันตรายครับถ้าใช้ มัน
จังหวะฝ่าวเด้
หาผ่ามาคุ้มเลยเหรอเนี่ย
อันตรายดีแหละ
เอาผ่ามามัดไว้เลย
อันตรายดีแหละ
แล้วก็เอานี่ออก
จะเฝ้าเนาะ
เอาเนี่ยส่วนเนี่ยมัดหิมในก็ได้เนี่ยส่วนตัวเนี่ย
แม่น
บอกมัดหิมในหลังทัดอ่ะ
ไปหลังนี่เลย
เอาไปหลังนี่บัดนี้นี่มันจะอยู่นี่พอดี
เปิดสังกะสีออกเราไต่ขึ้นทางพี่บ่ใครเนี่ย
เขาบ่มีอำนาจสั่งเขาบ่ได้เขาต้อง
100 บาท
ง่ายเองก็ได้ได้อล่ะ
ไปขึ้นไปใหญ่ไป
มันลวดสองสามเส้นนึงไหม
ไปขึ้นไปใหญ่ไป
ง่ายเองไปหา
ขึ้นไปใหญ่เลย
ผู้ใด
ขึ้นไปใหญ่ เนี่ยแก้ออกนี่ยับไปไว้ทางหลังนี่มาทางหลังนี่
ติดสายวะ
ขึ้นไปขึ้นทางหลังของพง
มันบ่ได้มีประโยชน์
มันยัดเขาหลังมาได้
ฮะ
มาตำได้เขาเลย
ฮะ
บ่มัน
ย้ำมาพี่ดีว่าเอ็ดย้ำมาบังเขาเลย
ยับบ่ได้ยับบ่ได้ติดตัวข้างใน
ข้างใน
ติดอันเสียเสีย
ปัดดักไป
ปัดดักเลย
เออปัดดัก
ง่ายบันได
ติดอันไหนเอ็ดได้นี่ล่ะ
ปัดดักดีกว่า
แม่เอาไปมัดใส่บีมข้างหลังไหมมัดใส่ข้างหลังไหมตัวต้นหลังไหม
ปัดดักนี่ไหม ปัดแต่ดักนี่ไป
นี่ไหมครับเอามาใส่ตัวนี้ไหมข้างหลังนี่ไหมตัวนี้ไหม มันยับเข้าไปอีกดิ
โอ้มันหยับเขาสิบอมันเอาให้มันมุมตู้ลำโพงเลย
แม่มันสิมุมเลยดิครับมุมเลยดิ
ต้องให้
มุมยับเข้าไปเนี่ยแกออกยับเข้ามาทางในผลมันมัดผลฟาดเส้น
ถ้าเขาเอียงที่ไหน
นี่ก็ได้
เออเฮ้ยยองหันเออ
เอาที่ดีกว่า
อันนี้ก็ เอาบันไดขึ้นหน้าบนง่ายกว่า
เอา เดี๋ยวพี่น้อง
เปิดทางที่ว่าเอาบันไดขึ้นนี่ ดีก็เลี่ยมนี่อยู่ก็
เยี่ยมที่หาอย่างมาใส่ดีกว่า
มอบให้กับตำรวจนะคะ
ปัดเป็นเพิ่นก็เพิ่นว่าดิหันทักตัดเป็นสิ
หมอนเก่ามาใส่
หมอนเจ้
หมอนเก่าอ่ะ
เนี่ย เปิดทางที่ว่าตัดกันมาทางนี้
เพิ่นเดี๋ยวของมา
ย่างหน่อยกับหัวโนอ่ะบ่สีกอ่ะ
หัวนู้นเนาะ
แม่นครับ แม่นไอ้ย่างหน่อยกับหัวโน
แต่ถ้าแบบนี้หัวแตกเนี่ยนะ
แม่นครับ
แบบนี้คือแตก
เอาหัวโนดีกว่า
เอาพี่น้องนี่ครับโซกันครับ มัน
พาราเซตามอลเขาเลย
เออ หาผาเนาะหาผามาพันอะไรกันเลย ฮะ เนี่ยพี่น้อง FC กันมา ตั้งไหลเขามาแล้วครับ ปูเสือปูสาดตอนนี้เต็มถึงหน้ามิกแล้วนะครับ FC นะครับ
เอาท่านได้บัตรไปซื้อบัตรก่อนเด้อครับ
ขอบคุณครับพี่น้องขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการรับชมครับ ชมแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม subscribe ให้กำลังใจคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า